คือ หรือไม่ที่จะเป็นแค่ คนที่ใช้จะเป็นแค่ เออ แค่แล้วก็อยู่ ที่ แล้วมัน ไม่จะเป็นอะไรนะครับ ที่เราจะรักษา ใช่ ก็จะ ใช่ ก็จะอยู่ นี้ได้
Sapping my sentry.
ใหม่ครับ แบบนี้ แล้วข้อเสียของมันเลยก็คือ มันจะต้องออกมาเข้าใหม่ครั้งที่ดีที่แก้ได้บางครั้งถ้าเราเกิดมาปุ๊บอย่าเพิ่งกดใช้เกมรอประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีหรือว่าสิบวิอะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้มันจะได้ มันจะได้ออกนะครับ ก็คือหลังจากที่เกิดครับ ผม ผมผมเลยอันนี้ครับ ถ้าเกิดมีที่นี้จะปิดครับทุกคน เอาเลย ดูดูนะ ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่เสีย ครับ ไม่เสีย ผม นี้ครับ เลยที่ ก็ตีแต่ละตัวนะครับ เล่นเซิร์ฟไปทางไหนก็ตรงครับ แต่อันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องบทด่านครับมันจะมีเวลาอยู่ด้านบนนะครับขอดูนะ จะเริ่มเกมมีเวลาอยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเวลาการต่อสู้กันนะครับ นี่แหละครับเกม ได้แมป แมปที่ว่าสุ่ม ใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยครับสองสี่เหมือนเดิม ครับ นี่เลยครับ เมื่อกี้ผมการบอกว่าผมไม่มีสมาธิ ผมพูดไปเฉยๆไม่มีสมาธิ ผมก็ ดูสิ เป็นเจ ไปกันเลยนะ นี่นี่แกนี่ อืม เต็มเลย เฮ้ย ด้านหลังด้วย พักเดี๋ยวนี้มาโคตรบ่อยโอเคเข้าเองสวยทีนี้
Stop what you're doing.
โอ้ยคาตานะ ซอมบี้ บี้ซอมบี้ บี้ ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ แบบผมจะมี อยู่นะ เพื่อแบบเป็นสี แล้วก็ แค่แค่ ที่นี่ ไป เฮ้ย อะไรเนี่ยมันขึ้นไปเลย นี่ผมไม่ได้โกหกคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู โอ้ มีสกิลด้วยนะ โอ้โห โอ้โห ระเบิดอะไร คือระเบิดอะไร คือระเบิด โอ้โห คือตาย เฮ้ย ลิงอยู่นะเนี่ย ลิงมันเป็นลิง อยากเล่นที่เหมือนเดิมนะครับ อยากเล่นเดิม damage เป็นยี่สิบนะครับผมวิ่งเร็วขึ้นลงไปเต็มเลยผมฆ่าไปได้หลายคนมากเลย เป็นกดเข้ามาเดินเลย ฆ่าไปเลย บักอีกแล้ว เนี่ยครับชื่อสุ่ม นะครับ อันนี้ก็ตอนที่สามเหมือนแบบสุ่ม ถ้าอยากเล่น ชื่อเหมือนเดิมสุ่ม ชื่อสุ่มก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่สออุมสุ่มไม่เอกไม่โทไม่สูไม่ตีไม่ตีไม่ตาไม่กา เอา โหลดเสร็จแล้ว อืม เหมืองไฟ อ๋อ ปลิงเหรอ ตะลุปลิง ปลิงเลยนะปลิงดูดเลือดเลยทีเดียว ปลิงดูดเลือด น่าเหวี่ยง ปลิงปลิง จะยิงนิดหน่อย มองนะ ไม่ได้นิดหน่อย มองแล้วได้ ไม่ชอบการปักเลย นะ เกลียดการปักอันนี้ไม่รู้มันรักหรือว่ามันเป็นอยู่แล้ว เหนื่อยมากเลย ใช้ เฮ้ย มันแบบเหมือนไอ้แบบนั้นเลย ใช่ปะ แต่ว่ามัน เหมือนเดิม อย่าลืมขอให้ด้วยกัน เราอยากติดไฟด้วย ที่แรกที่เราเปิดไฟ ไปรีบเลย
I love spending time with you.
สะพานหรือเรือ จอดรถนะคะ จบแล้วนะคะ